ม really i ร์น i ี้สั i ไ i ทอำอันนี้พ่อป๊าต้อวังพ่อป๊า a ะวังไหมก็ถามป๊าดูสิทำเป็นภาษาเยอรมันค่ะให้ระวัง ไม่พูดไม่ได้ค่ะตัวนะ้ำพูดต้องไม่ได้น้ำพูดนิดหน่อยได้หรอค่ะน้ำพูดเยอะเถึงจะแสบจ้าไม่แสบเจ้าไม่แสบหรอกไม่แสบค่ะสูวพุมมาเยอะตัวมาเยอะ Was soll Wie heißt ja. auf Deutsch? Knoblauch. Kussika? sie Knoblauch. Knoblauch. Ne? Noch ein? Oh. Ja, noch ein Und ganz viele Brüche, Papa. Ganz viel Knoblauch. Was willst du denn da kochen? Hm? Eine Knoblauchsuppe? Ja. Mhm. Nein. Ähm. Mit Fisch oder mit Fleisch? Nee, ich will. Gemüse. แม่เก네็บให้น้อง i น่อ s มาจนแให้พอเก็บค <laughs> ่ะหนึ่งองสอนน่นึ่งหนึน่น่ง เป็นอะไรนะลูกเป็นอะไรนะคะชป่นอะไรนะ่ผดแล้วภาษาเยอรมันเขาเรียกว่าอะไรคะไม่รู้จักเมื่อกี้ยังพูดกับพ่อเลยพูดอะไรคะ

shall muss weg ภาษาไทยเขาเรียกว่ากระเทียมลูกพูดสิกระเทียมกระเทียมสดนี่ีกระเทียมสังมว้เลยเถอะคนองกระเทียม พ่อพูดถูกไหมคะไม่เหมือนนอนเลยน้องลองพูดดูสิคะตัเคียนไม่หลีจันตัเคียนตุดตัเคียนถูก

เดี๋ยวช่วยป๊ะป๊าทำน้ำส้มหรอกป๊ะป๊าจะทำน้ำส้มแล้วนะคะทำมนะช่วยค่ะช่วยอเต็มัปาไ่เาเต็มปาอะไรนะคะเอาเออาอันนี้จำได้ไหมอันนี้คืออะไรคะปนวัเตมป๊บป๊าฮ่อเต้หลีงมัเต็มเี่ยมสินี่ะ Dann so, machen wir Saft. Hm? Saft. Saft. Hm? Will ich machen? Ja.